วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่อง AA 2ลิงน้อยจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดแพนเค้กคือเก่านะคะ แพนเค้ก แม่เอากล้วยใส่แล้วหนูก็ Monkey อู้อู้อ่ะอ่ะ
No way.
Yeah. Yeah.
I'll do this.
จ้ะ มาทำดู ทำอย่างเงี้ยลูก Smush, smush like this.
Okay.
Yep. Yeah. เชี่ย ไม่เห็นนะคะ แม่ช่วยมา
I can't really do that. I'm not very strong.
You not?
No, not really. To smash bananas.
เฮ้ย เชียร์กินแล้วหนึ่ง มาลูกมา มาทำ Of course, okay. I'm here, mommy นะ Small one นะ Here.
That looks amazing.
Yeah. Done that, and then
Wow. It looks like popcorn juice.
<laughs> เอาเอ็กใส่ เอาเอ็กหรือกล้วยใส่
Can I try one?
อ่ะ พอเบน เอาส่วนผสม ผสมกันหมดเลยนะคะ อ้าว เสร็จละไข่
Wow.
อ้าว ไข่ลูก หนูทำได้ไหม อุ๊บ เย้ แม่ไปทิชชู่มาให้ อ่ะ คนไปก่อนค่ะ
Wow, wow, wow. Mom, did I crack an egg? Did I crack it properly?
อ่ะ คนลูกคน คนให้เข้ากันนะคะ เอาแป้งใส่ แป้งค่ะ แป้ง อ่ะ คน
Flour.
อะไรเชียร์ลูก อ๋อ โอเค
I said you can use my
อ่ะ เอาไปเช็ดเสื่อเหรอ เอาผงวานิลลาใส่นิดนึงนะคะ ใส่นิดนึง นม แล้วก็นมค่ะ
Oh, there's the egg.
Spilling.
นั่นไงลูกทิชชู่นะ
I got my own tissue.
อ่ะ คน อ่ะ เปลี่ยน อันนี้คนทีนี้ลูกอ่ะ เชียร์คนอ่ะ นานาคนอ่ะ คนลูก คนให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะไปทำแพนเค้กค่ะ
No, no smashing.
No smashing อะไร จะอะไรนะ ทำอย่างนี้ลูก ทำอย่างนี้ครับ โอเค
I said when Mommy done cooking it, we can decorate it. It bananas and stuff. Mix, mix, mix. Making pancakes mix. Stir, stir, stir.
Yes. ถึงขั้นตอนที่มาเฮ็ดแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะลูก แล้วก็เนี่ยพอแล้วก็ตัก เอาตักมา เชียร์ ไปรอกินลูกอ่ะ รอกินมันร้อนนะคะ ไปลูกอ่ะ เออ ขั้นตอนนี้ก็บ่อยากให้น้องเห็นนะคะ มาหน่อย เอาอีลงที่หัวเด้ นี่ค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ เป็นการเฮ็ดแพนเค้กรอบสองที่ออกมาหน้าตาใช้ได้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ รอบนี้ แซ่บ
Sit down.
โอเค โอเค Right. How many you want? หนึ่ง สอง สาม เอเชียเอากี่ลูก เอาสองอัน สามอัน หนึ่ง สอง สาม ไป ตรงนี้ลูก นี่ไหมลูก Syrup.
No, my one's strawberry sauce.
Oh yeah. Strawberry sauce.
But first I have to decorate mine. Go back.
เอเชียเอาอะไรลูก เอานี่เหรอ เชียเอาอะไรลูก อันนี้เหรอครับ
I should let lime sprinkles or cheese.
โอเค เอเชีย โอ้ อ่ะ พอแล้วลูก อ่ะ กินซะ
And I want to roll mine up.
มากิน
I roll mine up.
แซ่บอะไรนี่
That was.
เชียร์ลูกทิชชู่อ่ะ ไม่ใช่เสื้อลูก ไม่ใช่เสื้อนะคะ เชียร์เอาอันเล็กๆ ไปลูก อันเล็กๆ เนี่ย ฝากติดตาม2ลิงน้อย AA อุบลอังกฤษแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่ติดตาม กดไลค์
หลังจากเฮ็ดแล้วก็กิน
กด
เป็นอาหารเช้า
ไลค์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
เอเชีย ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม2ลิงน้อยด้วยจ้า สวัสดีครับพี่เอเชียลูก สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าเลง